สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำข่าวมาเล่าให้ฟังครับ สิบนาฬิกาวันนี้ ช่องตองพรพรหม ก็มาเล่าข่าวให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังครับ หัวข้อข่าววันนี้ครับ ระบบเฮงซวย ไม่เห็นหัวคนทำงาน สว วีรพันธ์ชี้เสี่ยงหมอลาออกยกประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ เอ็ม คอท News เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ซึ่ง ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบอ่านเองสามารถกดอ่านข่าวจาก เอ็ม คอท News เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับผู้ใช้ Facebook อ่านได้นะครับ รายละเอียดก็จะอ่านข่าวจาก เอ็ม คอท News เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า ที่ลงข่าวนี้เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ อ่านให้ฟังดังรายละเอียดต่อไปนี้ครับ นายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณ นามัย สมาชิกวุฒิสภาในวงเล็บสว โพสต์เฟซบุ๊กถึงปัญหาบุคลากรทางการแพทย์โดยระบุว่า หากไม่รีบแก้ปีหน้าหมอลาออกกันหมด ไม่เชื่อผมก็รอดู บุคลากรสาธารณสุขไทยทุกคนกำลังเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นพยาบาล เภสัช เจ้าหน้าที่สาธารณสุข เจ้าหน้าที่เวรเปลจนถึงหมอ ทุกคน ล้วนเป็นฟันเฟืองสำคัญของระบบสุขภาพไทย ทุกคนล้วนเจอกับภาระที่เพิ่มขึ้น แต่แรงสนับสนุนกลับลดลง แต่ในโพสต์นี้ผมขอเริ่มต้นจากกลุ่มที่หลายคนอาจคิดว่าดูแลตัวเองได้อย่างแพทย์ ทั้งที่ความจริงแล้วหมอก็คือมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเหนื่อย ท้อและลาออก หมอลาออกเพราะอะไร ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นเพราะระบบ ทั้งระบบไม่เห็นหัวคนทำงาน หนึ่ง ทำงานแต่ไม่ได้รับเงินตรงเวลา ค่าตอบแทนที่ควรจะได้ เช่นเบี้ยกันดาร พอตส ค้างจ่าย สาม เดือนถึง หก เดือน ต้องทำเอกสารซับซ้อน รอกรม รอจังหวัด ขณะที่หมอเอกชนเงินเดือน เข้าอัตโนมัติทุกสิ้นเดือน สอง ถูกกดทับจากภายในเอง แพทย์เฉพาะทางบางคนเลือกเคส ไม่รับคนไข้หนัก อินเทิร์นแบกรับงานหนัก เครียด ขาดระบบพี่เลี้ยงที่แท้จริง ผู้บริหารโรงพยาบาล สสจ.ไม่สนใจดูแลลูกน้อง สาม นโยบายส่วนกลางไม่เคยฟังเสียงจากพื้นที่จริง บังคับให้รอพอสามสิบเตียง ต้องมีหมอห้าคน แต่ไม่ดูภาระงานจริง เทศกาลใหญ่หมอขึ้นเวร เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไม่มีคนเสริม สี่ ภาระผู้ป่วยข้ามแดน ที่ไม่มีงบ หรือแผนรองรับ โรงพยาบาลชายแดนต้องแบกภาระผู้ป่วยต่างด้าว รัฐไม่เจรจาหรือสนับสนุนอย่างจริงจัง ห้า งานเอกสารมากเกินความจำเป็น เอช เอ ตัวชี้วัด Paperless ที่กลับทำให้นิ้วล็อกเอกสารล้นมือจนไม่มีเวลารักษาคน หก ไม่มีสิทธิเลือกที่ทำงาน แพทย์ข้าราชการถูกกระจายแบบสุ่ม อยู่ห่างบ้านโดยไม่รู้โดยไม่มีแรงจูงใจบางคนอยู่ไกลครอบครัวนานหลายปีจนหมดไฟ แล้วเราจะแก้ไขยังไง หนึ่ง จ่ายค่าตอบแทนตรงเวลา โปร่งใส ใช้งานผ่านกรมบัญชีกลางโดยตรง ใช้ระบบโอนอัตโนมัติไม่ผ่านระบบซับซ้อน สอง สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เคารพกัน แพทย์เฉพาะทางต้องรับผิดชอบจริง อินเทิร์นต้องได้รับการปกป้อง และพัฒนาไม่ใช่แบกงาน ผู้บริหารต้องฟังเสียงผู้ปฏิบัติงาน สาม นโยบายต้องออกแบบจากพื้นที่จริง ใช้ข้อมูลประชากรแฝงภาระงานจริง ไม่ใช่แค่ทะเบียนบ้านก่อนประกาศใช้นโยบายควรทดลองและฟังเสียงจากหน้างาน สี่ วางระบบดูแลผู้ป่วยข้ามแดนให้เป็นธรรม มีระบบประกันหรือเจรจาค่ารักษาข้ามแดน ไม่ปล่อยให้โรงพยาบาลชายแดนทำงานฟรี ห้า ลดภาระงานเอกสารที่ไม่จำเป็น เหลือเฉพาะตัวชี้วัดสะท้อนคุณภาพชีวิตจริง ให้ระบบช่วยงานไม่ใช่ให้หมอเป็นคนกรอกทุกอย่าง หก ปรับระบบสรรหาแพทย์แบบมีแรงจูงใจ ให้เลือกพื้นที่ได้มากขึ้น พร้อมสิทธิประโยชน์เช่นวันลา คะแนนวิชาชีพ สวัสดิการพิเศษ เขตกันดารต้องได้มากกว่า คำชมต้องได้สิ่งที่คนอื่นไม่ได้ เขตกันดารต้องได้สวัสดิการพิเศษ เขตกันดารต้องได้มากกว่าคำชม ต้องได้สิ่งที่คนอื่นไม่ได้ บุคลากรสาธารณสุขทุกคนกำลังทุ่มเทสุดแรง แต่ระบบที่เขาอยู่กำลังผลักให้เขาถอยออกมาเงียบๆ อย่าปล่อยให้คนรักษาคนต้องออกจากระบบ เพราะรู้สึกว่าไม่มีใครรักษาเขา ถึงเวลาฟังเสียงคนหน้างาน ถึงเวลารักษาระบบให้คนให้รักษาคนได้อย่างยั่งยืน ผมในฐานะแพทย์และวุฒิสภาชิก ยืนยันว่าจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ได้ครับ ทั้งหมดก็เป็นข่าวจาก เอ็ม คอท New เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ที่ลงข่าวว่า นายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณามัยสมาชิกวุฒิสภา โพสต์เฟซบุ๊กถึงปัญหาบุคลากรทางการแพทย์ โดยระบุว่าหากไม่รีบแก้ไข ปีหน้าหมอลาออกกันทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ